นี่อาจจะเพียงหนึ่งนาทีแต่มีต้นฉบับแต่นี่คือต้นฉบับไปหาดูเยอะๆ มีอะไร เราควรกลับกันได้แล้วนะเพื่อน เป็นความคิดที่ดี ประตูล็อก แล้วต้องโดดเท่านั้น อะ ทำไมเธอชอบฉันน่ะ ไม่อะ ก็เธอช่วยฉัน หน้าห้องเปลี่ยนชุดนักเรียนเด็กหญิงเขียนทำไมเนี่ย ปิง อันนี้ ฮ่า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  เออ ฉันเผลอลงกระดาษ พระเจ้าเขากำลังเดินขึ้นมาแล้วฉันต้องการหินแต่ฉันไม่มีหิน หินน่ะแล้วควรทำไงเหรอฉันต้องการหินมาทุบกระจก ฉันต้องการหินฉันต้องการหินฉันมีหิน ฉันต้องการเชือกเชือกเธออยู่ข้างหลังไง อยู่นั่น เราจะไปด้วยกันเพื่อนรัก เรารอดเราไม่ตาย แล้วเรารอดได้ไง จบ โอเคขอบคุณที่รับชม เสียงของฉันในความเป็นจริงมันไอ้นั่นมาก แต่ว่าทำไมฉันฟังแล้วมันดูแปลกๆโอเคแค่นี้แหละ